เพื่อนๆทุกคน ผมมีเรื่องเหลือเชื่อจะเล่าให้ฟัง เมื่อสัปดาห์ก่อน ขณะที่ทีมนักวิทยาศาสตร์กำลังวิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์วิทยุ พวกเขาเจอสัญญาณประหลาด มันไม่ใช่สัญญาณรบกวนจากโลกแน่นอน นี่มันอะไรกัน ดร.เอมิลี่ นักดาราศาสตร์สาวอุทาน รูปแบบสัญญาณซับซ้อนเกินกว่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สัญญาณนั้นมีความถี่ที่เฉพาะเจาะจง และมีการทำซ้ำอย่างเป็นจังหวะ เหมือนใครบางคนกำลังพยายามสื่อสารกับเรา ผมรีบไปที่ห้องแลบทันที ภาพที่เห็นบนหน้าจอทำให้ขนลุกซู่ กราฟแสดงสัญญาณที่ชัดเจน เหมือนรหัสลับ เราต้องถอดรหัส ศาสตราจารย์คิมหัวหน้าทีมวิจัยประกาศกร้าว นี่อาจเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ พวกเราทำงานกันทั้งวันทั้งคืน ถอดรหัสสัญญาณทีละส่วน จนในที่สุดเราก็พบข้อความ มันเป็นภาพแผนผังดาวฤกษ์และพิกัดของดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง พวกเขากำลังบอกเราว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ตอนนี้คำถามสำคัญคือเราจะตอบกลับเขาหรือไม่ และถ้าตอบเราจะพูดอะไร นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ ที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้จักเกี่ยวกับจักรวาล พวกเขาอาจจะเป็นมิตรหรือไม่ก็ได้ ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนาที่เราต้องค้นหาคำตอบต่อไป